คุณเสกสกลอัตถาวงศ์หรือว่าแรมโบ้อีสานนะคะซึ่งตอนนี้เป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะคะล่าสุดก็ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยยื่นกับกกตเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาโดยคุณเสกสกลบอกว่าตามที่มีข่าวเรื่องคลิปเสียงผมกับคุณจุรีพรเนี่ยเรื่องนี้ก็ขอแสดงจุดยืนชัดเจนในการที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจค่ะเพื่อจะได้เป็นบรรทัดฐานทางการเมืองโดยการลาออกจากตำแหน่งทางการเมืองและให้ภาคพจน์และการขับเคลื่อนของพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นในทางที่ดีในสายตาพี่น้องประชาชนไม่ให้มีความด่างพร้อยนะคะและความลำบากใจต่อคณะกรรมการบริหารพรรคต้องการให้พรรคนั้นเป็นที่ยึดโยงแล้วก็เป็นสถาบันหลักสำคัญทำตามนโยบายตอบสนองให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนนะคะก็เลยตัดสินใจยื่นหนังสือขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติกับกกต.ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเป็นต้นไปค่ะ
ก็เดี๋ยวจับตากันต่อนะครับรวมไทยสร้างชาติที่แกนนำหลักในการ ตั้งพรรคนี้ขึ้นมาเนี่ยไขก๊อกหมดแล้วอ่ะจะยังไงกันต่อทิศทางการเมืองหลังจากนี้นะครับ
ค่ะ